มาดูโจทย์ข้อนี้กันบ้างนะคะ เขาบอกว่านายแดงมีเชือกอยู่เส้นหนึ่งนะคะ ยาว 60 วา ถ้าต้องการเปิดให้จับจองที่ดินซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำด้านหนึ่ง โดยที่ผู้จับจองที่ดินจะต้องกั้นที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก โดยกั้นเพียง 3 ด้าน นายแดงจะกั้นได้พื้นที่มากที่สุดกี่ตารางวานะคะ อันนี้เป็นโจทย์สำหรับนักเรียนม.ต้นนะคะ ตอนแรกเนี่ยก็ต้องหาสมการให้ได้ก่อน อันนี้เดี๋ยวครูจะวาดภาพประกอบนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าสี่เหลี่ยมมุมฉากอันเนี้ยเป็นผืนผ้าหรือว่าจัตุรัสนะคะ ก็พยายามคิดว่ามันน่าจะเป็นผืนผ้าก่อนนะคะ คือเพื่อเราไม่คิดเข้าข้างตัวเองมากจนเกินไปนะคะ แต่เขาบอกว่าโดยที่ด้านหนึ่งเนี่ยจะติดกับแม่น้ำนะคะ ก็คือส่วนที่ติดกับแม่น้ำเนี่ยจะไม่กั้นนะคะ อันนี้วาดภาพประกอบก่อนแม่น้ำทีนี้เราไม่รู้อะไรเลยนอกจากว่ามีเชือกยาว 60 วา ครูก็กำหนดตัวแปรนะคะกำหนดตัวแปร x นะคะ ด้านกว้างครูสมมติเป็นด้านกว้างนะคะ x อันนี้ก็ y นะคะ ตรงนี้จะเป็นอะไรเอ่ย ตรงนี้ก็ต้องเป็น x นะคะ ซึ่งจากตอนข้อมูลที่เรามีเนี่ย เราจะต้องนำเชือก 60 วาเนี้ยมาล้อมรอบที่ดินผืนนี้นะคะ หมายความว่ายังไง หมายความว่า x บวก y บวก x เนี่ยจะต้องเท่ากับ 60 นะคะ หรือว่า x บวก y บวก x ในที่นี้ก็คือ 2x นะคะ 2x บวก y จะต้องเท่ากับ 60 นะคะ ครูก็ขออนุญาตย้ายข้างนิดนึงค่ะ ย้ายข้างจัดรูปนะคะ ครูจะได้ y เท่ากับ 60 ลบ 2x นะคะ ทีนี้แต่ว่าอันนี้คือสิ่งข้อมูลที่เรามี แล้วเขาต้องการ นายแดงเนี่ยต้องการพื้นที่ครูถามหน่อยว่าถ้าเราต้องการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ย เราจะหาได้โดยการนำกว้างคูณยาวใช่ไหมเอ่ย กว้างเราให้เป็น x ยาวเราให้เป็น y นะคะ ก็จะได้ว่า x y เนี่ยนะคะ เป็นพื้นที่พื้นที่ x คูณ y เป็นพื้นที่ใช่ไหมคะ แต่ว่า x เนี่ย x เราไว้เหมือนเดิม แต่ว่า y เนี่ยเราจัดรูปไปแล้ว y ของเราเท่ากับ 60 ลบ 2x ครูก็จะแทนที่ y ตัวนี้ด้วย 60 ลบ 2x นะคะ 60 ลบ 2x ครูก็คูณ x เข้าไปในวงเล็บนะคะ x คูณกับ 60 แล้วก็ x คูณกับลบ 2x ก็จะได้เท่ากับ 60x ลบ 2x กำลังสองนะคะ ทีนี้ครูก็จะให้อันนี้คือเกิดจากการให้หมดเลยนะคะ ให้ x คูณ y เนี่ย เป็นฟังก์ชัน fx นะคะ ทีนี้แสดงว่าครูจะได้ fx นะคะ fx เท่ากับเงื่อนไขอันนี้เนาะ 60x ลบ 2x กำลังสอง หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ย fx ของเราก็คือว่า เท่ากับลบ 2x กำลังสองบวก 60x ใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้มาถึงพอเราได้ฟังก์ชันออกมาแล้วเนี่ย ครูก็อยากจะถามว่าฟังก์ชันตัวเนี้ย ฟังก์ชันตัวนี้เลย เป็นฟังก์ชันชนิดใด เห็นพอเราเห็น x กำลังสองเราตอบได้ทันทีว่าเป็นพาราโบลา พาราโบลา ทีนี้ต้องตอบได้ว่าเป็นพาราโบลาคว่ำหรือหงาย ก็ดูที่สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองเป็นลบ2แสดงว่าเป็นพาราโบลาคว่ำนะคะ นึกถึงภาพพาราโบลาคว่ำ พาราโบลาคว่ำเนี่ยก็คืออยู่ประมาณนี้ คว่ำๆนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีแกน x y นี่ครูขอไม่ว่า แต่ว่าเหมือนเดิมนะคะ พาราโบลาคว่ำเนี่ย มันจะให้ค่าจุดสูงสุดนะคะ จุดสูงสุด นี้จุดสูงสุดนะคะ หรือที่เราเรียกว่าพิกัด h เราก็ต้องหา hk ให้ได้ก่อนนะคะ hk เนี่ยก็ทำได้หลายวิธีในการหา ก็คือจัดฟังก์ชันตัวนี้ให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ หรือว่าใช้สูตรก็ได้ ครูจะขออนุญาตใช้สูตรนะคะ สูตรเนี่ย h เท่ากับลบ b ส่วน 2a ค่ะ ทีนี้เราก็ต้องหาก่อนว่า a กับ b ของเราเป็นเท่าไหร่นะคะ a ของเราก็คือลบ2 b ก็คือ 60 นะคะ b คือ 60 ทีนี้ก็แทนค่าในฟังก์ชันค่ะ b นะคะก็คือ 60 แสดงว่าลบ b ก็คือลบ 60 นะคะ 2 คูณกับ a คือลบ2นะคะ กลัวลบตัดลบก่อนนะคะ จะได้เท่ากับ 60 หาร 4 60 หาร 4 ก็คือ 15 นะคะ แสดงว่า h ของเราเป็น 15 คำถามว่าเราหาเฉพาะ h พอไหม h พอไหม คำตอบคือไม่พอนะคะ h ไม่พอ เพราะเราจะต้องการได้พื้นที่เนาะ เพราะถ้าเราจะหาได้แต่ h เนี่ย คือเราได้แค่ว่า ด้านหนึ่งอ่ะมีความยาวเท่าไหร่เอง ยังไม่ได้พื้นที่ออกมาเลย แสดงว่าต้องหา k ด้วยนะคะ หา k ด้วยเนี่ยวิธีการหา k คือหาได้จากนำค่า h ไปแทนในฟังก์ชันก็ได้นะคะ ก็คือว่า k เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ fh นะคะ fh ของเราก็คือ f15 f15 ก็คือแทน 15 ลงไปที่ x ทั้ง2ตัว ก็จะได้ลบ2คูณ15 ยกกำลัง2บวกกับ 60 คูณ 15 นะคะ ทีนี้คิดเลขหน่อยค่ะ คิดเลขให้เรียบร้อยนะคะ 15 ยกกำลัง2ได้ 225 นะคะ 225 บวกกับ 60 คูณ 15 นะคะ 15 คูณ 6 ได้ 90 90 ก็เป็น 900 นะคะ ทีนี้คิดเลขต่อ ลบ2คูณกับ 225 ได้ลบ 450 นะคะ ลบ 450 บวก 900 ก็จะได้เท่ากับ 450 นะคะ แสดงว่าถ้าเราต้องการพื้นที่มากที่สุดเนี่ย จะต้องเท่ากับ 450 นะคะ ตอบช้อยงองูหรือถ้าใครบอกว่าเราไม่อยากทำวิธีการหา k อย่างนี้ก็ได้นะคะ วิธีการหา k อีกวิธีหนึ่งก็คือ k มันก็จะมีสูตรเหมือน h นี่แหละนะคะ k ก็จะเท่ากับ CAC ลบ b กำลังสองนะคะ ส่วน 4a หรือว่า ก็คือนำ 4a ไปหารนะคะ ทั้งสองตัวก็จะได้ c นะคะ c ลบด้วย b กำลังสองส่วน 4a นะคะ นี่คือการหา k ทีนี้ไม่ว่าเราทำด้วยวิธีไหนค่ามันจะต้องเท่ากัน กูจะทำโดยการหา k โดยใช้ตัวนี้ก็ได้เนาะ เหมือนเดิมค่ะ ข้อนี้มีพจน์ c ไหม พจน์ c ดูที่ฟังก์ชัน พจน์ c ไม่มี แสดงว่า c เป็น0นะคะ c เป็น0ก็จะได้เท่ากับ0ลบด้วย b นะคะ b เราหาไว้แล้ว b ก็คือ60นะคะ ลบด้วย60ยกกำลังสองส่วนด้วย 4a นะคะ ก็4นะคะ a ของเราเป็นลบ2นะคะ ทีนี้ก็คิดเลขค่ะ0ลบด้วย60ยกกำลังสองนะคะ ก็คือ 3,600 นะคะ ทีนี้ลบ4คูณ2ก็คือลบ8ลบ8ใช่ไหมคะ ทีนี้ใส่วงเล็บไปก่อนเดี๋ยวผิดนะทีนี้ก็คิดเลขกูไม่พอขอเลื่อนนิดนึงมาซีนี้นิดนึงนะคะคิดเลข 3,600 หารด้วย8เนี่ย คิดเลขตัดทอนเรียบร้อยจะได้ลบ450ก็จะได้0ลบด้วยลบ450นะคะ หรือว่าอันนี้ลบบวกกับลบนะคะ ก็จะเป็นบวกนะคะ จะได้0บวก450เท่ากับ450นะคะ ดังนั้น k ของเราเนี่ยเท่ากับ450ไม่ว่าเราจะหา k ด้วยวิธีใดก็ตามนะคะ